Reaction Armshare pondphuwin ซีนหนึ่ง take หนึ่งปลาบนฟ้าก็คือยังไม่จบนะ
ยัง
Armshare pondphuwin มาที่รายการ Armshare ก็คือเขาชวนไปไหนนะ ไปกลางป่า
ปิกนิก ปิกนิกกลางป่า
อ๋อเบื่อบนฟ้า
อ๋อเลยมากลางป่า
กลางป่าซะหน่อย
ยุงไหมอะลูก
อ่ะเหรอซอฟเฟล
เอา
ต้องเข้า <laughs> โอเคก็ pondphuwin วันนี้จะมา react ของน้องที่ไปออกรายการ Armshare ใช่ก็มีเพื่อนๆช่องขอมาซึ่ง
อ่า ใช่ใช่ใช่
เราก็เห็นแล้วแหละแล้วเราก็แบบเก็บไว้
เก็บไว้
ต้องดูเพราะว่าก็คิดถึงปลาบนฟ้าอยู่นะ
จร
แล้วก็คืออะไรทุกคนซื้อบัตร
ิง
fan meet ไง ใช่ไหมศุกร์ที่ผ่านมาใครซื้อพูด ก็คือเรา ซื้อเราหันกันดูด้วยกัน
<laughs>
ก็ต้องดูใช่ปะล่ะก็ดูมา
ดูสักนิดสักหน่อย
ตั้ง12 EP แล้วป้าแกก็ต้องอีก fan meet สักหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ คิดถึงหมอก
ไม่เหมือนตอนนั้นเราเคยพูดป้าว่าแบบถ้าเขามี fan meet อะ
ใช่
ก็จะดู
ก็จะดูก็นี่ไงเขามาแล้ว
เขามาแล้วจริงๆแล้วก็มาแบบออนไลน์อีกแล้ว
ก็ต้องดู โอ้เอาเหอะอย่างนั้นก็ได้เห็นอ่ะ
อย่างน้อยก็ว่าติดหน้าจอ
อ่ะ <laughs> ก็ติดหน้าจอเออ
เรา สมหน้าจอ เราติดหน้าจออ่ะไปจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกันดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ
Armshare วันนี้นะครับผมเรามาเจอกับปอนแล้วก็ภูวินนะครับแต่ว่าเราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องภูวินกันครับซึ่งน้องภูวินเนี่ยวันเกิดตรงวันที่ 5
อ๋อ
ครับผม
แล้วเรามาถ่ายกันวันที่2นะครับวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์น้องคิดว่าจะสำเร็จไหม
ก็คงต้องลองดูครับผมถึงแม้ว่าผมอาจจะแพ้มาเยอะแต่ว่าคราวนี้ก็คือต้องชนะแหละ
แพ้อะไร
แพ้
ครับ จะได้เซอร์ไพรส์
ใจเหรอ
ไม่
น้องเขา
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเราจะเซอร์ไพรส์ภูวินเป็นยังไงบ้างนะครับผมรอติดตามใน
ว่า
Armshare
สวนภูองุ่น
มาลิก ปังอันนี้เหมาะกับเธอ ฉันรู้ว่าเธอต้องเป็นคนนั้น
อะโวคาโดนี่เขาแกะยังไงนะ
ส่วนกูนูนสั่งกาแฟอยู่ข้างใน
โอเค
เฮ้ยเปิดมาอะโวคาโด
สดชื่นจริงๆ
ไม่
ทำการผ่านแล้วนะ
ไม่น้ำอะไรน้ำส้มปะเดี๋ยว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 
เรายังไม่ถอดหน้ากากเนาะ
อ๋อเออ
อร่อย
อร่อยทิพย์เลยพี่ยามั
สวัสดีคร บ Armshare วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะมาเข้าป่ากันครับแต่ว่าป่าของเรานะฮะเป็นป่ากลางกรุงนะครับแล้วผมก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยครับการที่เราจะมาปิกนิกกันแบบนี้นะมันก็ต้องมากับแก๊งเพื่อนใช่ไหมฮะซึ่งเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะครับผม
ในป่ามีชินจังด้วยอ่ะ เพื่อนรุ่นน้อง
วันนี้ผมมากับปอนแล้วก็ภูวินนะครับผมจากซีรีส์ปลาบนฟ้าครับ
อุ้ย แก
โอ้
ฉันยังแบบ
ก็คุณ
ฉันรู้สึกว่าฉันยังหวีดไม่สุดเลยอะ
จริง
เพื่อนผมมาแล
ตกใจนึกว่าเดินจับ้มือกันมาเมื่อกี้
ว สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดี
บ
เฮ้ยน่ารัก
ครับ
เอาของมาเต็มเลยครับเพื่อน
ปะ
ของแต่ละอย่างน่ากินม
ครับเพื่อน
ครับเพื่อน
าก
นั่งครับนั่งโอเคครับผมตอนนี้นะเราก็อยู่กับปอนแล้วก็ภูวินแล้วนะครับสวัสดีครั้ง
อุ้ยนี่ที่น้อง
เป็นไร
สวัสดี
อ่ะ
อ่ะพูดเป็นไรอ่ะ
ครับสวัสดีครับแล้วเพื่อนครับขาเพื่อนไปโดนอะไรมาครับ
แผลเป็นแผลต้องไปเย็บมาเออกลางคืน
<laughs> พอดีที่บ้านเนี่ยกำลังทำบ้านอยู่แล้วมันมีกระจกบานหนึ่งมันวางไว้บนเก้าอี้
อ๋อ
แล้วพอดีตอนกลางคืนอ่ะเดินแล้วไม่เห็นก็เลย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อมันเฉี่ยวบาดเหรอ
โอ้
ใช่ครับผม
อ๋อ
น้องเป็นอะไรบ้างไหมอะลูก
ก็โดนไป7 เข็ม
อันนี้คือเย็บเลยเหรอ
<laughs> เย็บฮะ
โหดมากโหดมากโอเคนะขออนุญาตเห็นพลาสเตอร์ปิดแผลด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้นะเรามากันในธีมปิกนิกนะครับผมซึ่งมากันในบรรยากาศชิลๆแบบนี้ร่มรื่นนะฮะเดี๋ยวให้สองคนเนี่ยแนะนำก่อนดีกว่าครับว่าไม่ให้แนะนำ
ปอนไปนั่งไกลนะ แกถ้าภูวินถอดหน้ากากออกมาต้องหล่อมากแน่เลยอะ
แน่นอน
ตัวเองต้องแนะนำว่ายังไง
ดูดิ
แนะนำดีๆนะ
อ่ะอย่างนี้เป็นซีนละครเลยสมมุติว่าพี่เป็นเพื่อนแล้วพี่ไม่รู้จักภูวินมาก่อน5
แน่ดีๆนะ
4 3 2 action
ครับผมนี่ครับนี่ก็ภูวินนะครับผมเป็นเพื่อนเป็นรุ่นน้องผม
เฮ้ยคุยกับเพื่อนครับผมอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
สุภาพไปไม่เอา
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สุภาพไป อันนี้ผู้กำกับไม่ให้ผ่าน
เออ
5 4 3 2 action
อ๋อนี่ก็เพื่อนเราเองครับเป็น
เพื่อนเราเอง
มันไม่ได้อ่ะ
น้องเป็นคนสุภาพน้องเป็นคน
เธอเขิน
คัดก่อนคัดก่อน
สุภาพ ได้แบบสุภาพสุภาพก็ได้อันนี้ใครอ่ะปอนใครอ่ะ
อ๋อคนนี้ก็ภูวินครับผมเป็นเพื่อนผมเองครับผมจริงๆแล้วก็ไม่ใช่
อ๋อ
ครับผมอะ
เพื่อนหรอกเป็นรุ่นน้อง3 ปีครับผมแต่ว่าคือด้วยความที่เราสนิท
หรอ
ใช
กันไงเราก็เล่ยไม่จำเป็นต้องเรียกพี่ก็ได้จะเรียกแบบเป็นเพื่อนกันเองก็ได้อะไรอย่างนี้
เขาดูแบบใกล้กันนะ
ก็เป็นคนนิสัยดีครับผมเป็นคน friendly ครับผมถึงแม้ภายนอกเขาอาจจะดูเป็นคนแบบมันติดๆ
จริงเพราะด้วยความน้องภูวินเรียนมหาลัยไง
อ๋อ
แต่ว่าจริงแล้วเขาก็เป็นคนเข้าถึงง่ายครับ
แต่จริงๆภูวิน 17เองนะ
อ๋อ
17 18 18 ปี
แล้วทำไมตอนเราบอกว่าจะมาเที่ยวให้มารถคันเดียวกับเราแล้วนายไม่ยอมมานายบอกว่านายจะมากับอีกคนนึงมันแปลว่าอะไรวะ
เอ้ย
อย่า
น้องงง
อ๋อไม่เป็นละคร
น้องงงอันนี้คือบทละครเล่นละครอยู่อ้าวทำไมไม่มาคันเดียวกับเราวะทำไมต้องมาคันเดียวกับไอ้เนี่ยมันเป็นอะไรกันปะ
ไม่ได้เตรียมค่ะไม่ได้บีบ
คือมากับน้องแล้วสบายใจครับผมได้คุยไง
เอ้ามากับน้องสบายใจ กลับนะครับ กลับแล้วครับ เขินเขินเขิน
โอ
โอ้เคโอเคไม่เซาซีละ
ขอลองดูพี่กับภูวินเล่นละครบ้างดีกว่า
เราเป็นเพื่อนภูวินเฮ้ยภูนี่ใครอ่ะ
อ๋อนี่พี่ปอนนะเขาเป็นรุ่นพี่3
พี่ปอนนะ
ปีถ้าอยากคุยอะไรเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรคุยได้เลยสบาย
อะไร
หรอ
ใช่
แล้วทำไมไม่มากับเราอ่ะ
เอ้ยก็นะรถมันมีที่แค่สองคันอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยสองคน
รถมีที่สองคันแล้วตอนเดินมาเห็นนะเมื่อกี้แอบเดินจับมือกันมาแปลว่าอะไรวะ
เฮ้ยหลังไมค์ดีกว่า
หลังไม่
เออ
ก็ตรงนี้ก็ไม่มีใครไงก็มีแค่นี้เอง
<laughs> ลองถามพี่เขาด้วยสิ
เอ้
เอ้า เฮ้ยนายเป็นอะไรกับเพื่อนเราอ่ะ
ย
เป็นอะไรก็ได้พี่คิดว่ายังไงก็อย่างนั้นแหละครับผม
เอ้ย
เอา งั้นก็แล้วแต่คนดูนะคิดว่าไงก็อย่างนั้นนะ
เออ
อะไรก็ได้ในใจของ เธอ
เป็นอะไรก็ได้ใจของเธอแล้ววะ
แล้วสองคนนี้เนี่ยมาเจอกันครั้งแรกเนี่ยเจอกันที่ไหนยังไงบ้างอยากรู้
ตอนนั้นเราก็เจอกันที่ห้องประชุมครับผมเขาเรียกเหมือนกับว่าประชุมบทว่าแบบว่าใครจะเล่นเป็นยังไง character เป็นยังไง
เป็น day หนึ่งของปลาบนฟ้า
ก็เลยได้เจอกัน
เจอ
เลยครับ
อ๋อก็คือก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน
กันครั้งแรกที่ตึก
ครับผม
อย่าง
ใช่
งาน
first impression เลยเห็นหน้าคนนี้ครั้งแรกเรารู้ว่าต้องทำงานกับเขารู้สึกไงบ้าง
ปลาเลยอะ
ตอนแรกผมเจอน้องเขามันเป็นช่วงที่ The Gifted Graduation on Air ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า
คือเราน้องเขาแสดงเป็นเหมือนกับว่าสารวัตรนักเรียนและ character เขาจะเป็นคนแบบดุดุแบบว่าโหดๆหน่อยผมก็เลยแบบมันติดภาพมาไงช่วงนั้นเราอินเนี่ยเราก็เลยแบบเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้สารวัตรนักเรียนนี่หว่าตอนแรกเราก็เลยมองว่าแบบโอ้โหจะคุยด้วยกันได้ไหมพออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆทำงานด้วยกันก็รู้สึกว่ามันก็คุยกันได้ครับผมน่ารักดีครับ
อืม กูด่ายับเลยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอสารวัตรนักเรียน character ไงลูกเออ
แสดงว่าเขาเสพผลงานเรามาก่อน
อืม
แล้วเราเจอเขาครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ตอนที่เจอพี่เขาครั้งแรกเนี่ยพี่เขาแบบมีมาดความคูลๆอยู่เราก็มองเขาแล้วก็มีความรู้สึกแบบ จะคุยกับเขาได้ไหมวะ คือเขาเป็นคนที่ถ้าดูจากภายนอกเขาจะดูเหมือนมีแบบมีโลกส่วนตัวนะ
เออเข้าใจ นิ่ง
แต่ว่าพอได้รู้จักจริงๆ พอได้คุยจริงๆ พี่เขาง่ายมาก พี่เขานิสัยดี
ๆโอ้ยน่ารัก
แล้ววันนี้นัดกันมาปิกนิกไหนแต่ละคนเอาอะไรกันมาบ้างครับ
ผมกับphuwinก็เตรียมของมาให้แล้วครับผมคือเราเป็นพี่เราก็ต้องดูแลน้องเป็นพิเศษครับผมใช่
เป็นต้นดอกไม้
อ๋อ
สิ่งที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็คือนี่ครับข้าวกล่องเบนโตะครับผมเป็นรูปหมีภูครับผม
โอ้ยสุดคิ้ว
เฮ้ยคิวทำไมต้องเป็นรูปหมีภู
ชื่อน้อง
phuwin นะ
phuwin นะมันเป็นที่มาจากวินนี่เดอะพูไงเราก็เลยเลือกเป็นหมีภูมาเพื่อจะได้เหมาะกับน้องเขาครับผม
อ๋อคือคำว่าภูมาจากหมีภูวินนี่เดอะพูใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยเขารู้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
รู้ใจรู้ใจ
เอ
เฮ้ยคิดอะไรกับ้เพื่อนเราเปล่า
ย
ไม่บอกหรอกครับผม
เราเข้ากล่องคือข้าวอะไรวะข้างในอยากรู้
เปิดแบบนี่
อุ้ยน่ารักนะดูดิ นี่น่ารัก
อุ้
มันเป็น
นะ
ยไม่อิ่มอ่ะ
เหมือนเป็นแบบเห็นในหนังญี่ปุ่นอะ
เป็นเบนโตะห่อมา
อะไรแบบนี้ เป็นตัวน่ารักน่ารัก
แล้วเราphuwinเตรียมอะไรมาบ้าง
นี่ของโปรดเลย นี่ครับผมดัชชี่ 0% fat รส mixed berry นะครับ
เฮ้ย ลูกค้าเข้าเหรอ
อร่อยไร้ไขมันแถมตอนนี้เขายังปรับสูตรใหม่เพิ่มไฟเบอร์และวิตามิน
อยู่ดีหยิบขึ้นมาแปะ
B5 ด้วยนะครับ
โอเป๊ะนะ
ยิ่งช่วยให้อิ่มท้องนาน
เออ
แถมช่วยเร่งเผาผลาญไขมัน เรียกได้ว่า
เออ
Bulk and Burn เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย ปกติอะผมเป็นคนที่ชอบกินดัชชี่ 0% fat มาก
เฮ้ยมีไดไอซ์นะ
ๆ อยู่แล้ว เพราะสดชื่นแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
เย็นที่สุด
เป็นโยเกิร์ตที่ไม่มีไขมันที่อร่อยมากดีมาก
นี่ครับ
ๆ เลยครับ
โอ้โหเอามาแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะเอางี้เดี๋ยวแบ่งปอนสักถ้วยดีไหมดัชชี่
ปังนี่ครับดม
0% fat
ไม่เป็นไรครับพี่เพราะผมก็เตรียมมาเหมือนกันครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ครับผม
เขา
โอ้โห
นี่
จริงจังนะมาเป็น
เซ็ตเวอร์
เขาเรียกว่าอะไรมาเป็นถังปิกนิกเลย
หนังปิกนิกครับผมนี่มีหลายรสให้เลือกเลย
เรียงไว้ด้วยนะ
สวยไหม
ครับผม
ครับ
เออ
นี่คือกะกินคนเดียวหมดหรือกะเอามาแบ่งเนี่ย
เอามาแบ่งสิครับเนี่ยเตรียมมาเยอะขนาดนี้
อะไร
ได้แล้ว
ใครจะกินหมดก็ต้องแบ่งกันเพื่อจะได้ดูแลสุขภาพไปพร้อมกัน
ถ้าเดินถือสะพายอยู่ข้างถนนนี่พี่เรียกซื้อแล้วนะ <laughs> สองคนนี่เขาของมีประโยชน์มาดูสิผมนี่เพราะว่าผมเป็นสาย
รัดที่แบบ
Instagrammer ไงครับผมมาที่ไหนก็ต้องมีการถ่ายรูปนะผมก็เลยเตรียม prop มานะครับผมไม่ว่าจะเป็นของจริงผล
จ้า จ้า เป็นเพื่อนกับอาร์มไหม
เออ
ไม้จริงหรือว่าของปลอมต่างๆนะบางอันก็กินได้บางอันก็กินไม่ได้แต่ว่าที่กินได้แล้วก็สุขภาพดีต้องเป็นอะไรฮะดัชชี่
ดัช
นั่น
0% fat ไงค
ชี่
ค่ะ
ร
เอั
บ
เก่ง
อ
ไหนๆก็จัดเตรียมนะสถานที่ปิกนิกสวยงามน่ารักขนาดนี้นะครับเราต้องมีการถ่ายรูปกันหน่อยแต่พี่มีเหมือนแบบว่าแม่ซื้อแว่วๆมานิดนึงว่าเราเนี่ย
อาร์มใส่ชุดชิลเวอร์
ไม่ซื้อ
มีความฝันว่าอยากเป็นตากล้องอยากเป็นช่างภาพ
<laughs> ใช่อะชอบถ่ายรูปครับผม
ไหนๆอยากเป็นช่างภาพนะวันนี้เดี๋ยวลองมาถ่ายรูปกันสักนิดนึงจะได้เช็คฝีมือด้วยว่าเป็นไงบ้าง
ได้ครับผม
ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปกันนะเดี๋ยวเรามาเพิ่มความสดชื่นแล้วก็เพิ่มสุขภาพที่ดีให้กับร่างกายก่อนนะด้วยดัชชี่ 0% fat นะครับphuwinกินรสอะไรดีวันนี้
วันนี้ก็แน่นอน mixed berry ครับผม
โอเค
mix berry เอ้ยเห็นป้าหล่อจริงด้วยอะแก คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะเลมัน
React ได้เลย
เฮ้ยปอนน่ารักไปไหว เออเออเออ
อ่ะกูซื้อดัชชี่แป๊บ
เติมความสดชื่นแล้วก็สุขภาพดีไปเรียบร้อยแล้วเรามาถ่ายรูปกันเถอะคุณช่างภาพครับ
โอเคสักหนึ่ง เรามาถ่ายรูปกันเถอะ
direct ได้เลยครับผม
ให้ผมเป็น director ใช่ไหม
direct เลยครับ
ใครอยากถ่ายก่อนดีกว่าพี่อาร์มหรือพี่ปอนดี
อยากถ่ายใครก่อนล่ะครับ
งั้นขอพี่ปอนก่อนแล้วกันนะ แบบนี้ก่อนไหม
อย่างนี้ก่อนเหรออย่างนี้ก่อน
เอาถอดเสื้อดีกว่า
ถอดเสื้อเลยเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
ถอดเสื้อเลยเหรอ
เจอข้างนอก
แค่เสื้อนอกเฉ
อ๋
ยๆ
อ
วันนี้เรามาด้วยธีมของสุขภาพใช่ไหมเราก็โชว์กล้ามนิดนึงหน่อยดิพี่
ได้ครับได้ครับ
เหรอโชว์กล้ามไหมเหรอ
ไม่จริงครับไม่จริงอันนี้ส่วนตัวครับแค่บอกให้ถ่ายรูปโอ้โหเอาหน้าที่
ได้ไม่
อ๋อเป็นเสื้อแขนก
การงานมาบังหน้าเลยบอกให้เขาถอดูเสื้อ
ด
อะไรพี่อาร์มอย่าใส่ร้ายน้อง
เฉย ไม่ได้ใส่ร้ายเนี่ยพี่ใส่ดีเลยล่ะ
มาพี่พร้อมนะครับน้องภูวิน
ใส่ดีแหละ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำแบบเสื้อเขาเสื้อหลุดเหรอ
เออเออ
อ้าวแล้วโชว์ไหนเหรอหนึ่ง้
เอ ย
ก็คือเสื้อควานไปอ
เออี
กงงเลย
โอ
โอ้
้
แสง flare สวยเลยนะตรงนั้นน่ะแล้วแสงแฟนน่ะแสงแฟนก็เหมือนจะเริ่มมาแล้วมีออร่า
เกาหลีไปมากคนนี้ แสงแฟนแสงแฟนว่ะ
ไม่ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าแค่ลองมองข้างๆ
แฟน
พี่อาร์มดูพี่อาร์มคนละหนึ่ง
อา
ไอติดพี่อาร์มด้วยไอติดพี่อาร์มด้วย
เฮ้ยเราสนเหมือนกันนะ
หนึ่งสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องยอม
เฮ้ยอย่างดีอ่ะ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปคู่ให้บ้างดีกว่า
เคหน้าชัดหลังแฟน แก
โอ้ยหวานว่ะ
เฮ้ยดีไม่ไหว
น่ารักอ่ะมองหน้ากันนี้เขาภูวินเขามองหน้าเราแล้ว
ว้าย feel แฟนแล้วหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
แกดีว่ะ
มึงดีมาก เฮ้ยดีไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ้ยดัชชี่ไม่หวานเลยแต่ว่า pondphuwin หวานมากงงมากตอนนี
เอาแล้วกูเกลียดคนชมนั่นแหละ
้
ที่ถือ
ดัชชี่ 0% fat pondphuwin
ชนเออ
100% fat เอ้ย ไม่ใช่ ดูรูปดูรูป
แกเรามีดอกทิวลิป
เป็นยังไง
ขอบคุณคร
อ่ะเอามาดิ
ับผม
เออพอ
แล้วยังไงไม่คิดจะถ่ายให้พี่บ้างเลยเหรอ
อ๋อได้ครับผมได้สิครับ
มาขอหน่อยขอหน่อยอุตส่าห์เซ็ตตั้งแต่ตี 5
ผมมีผู้ช่วยด้วยครับรอบนี้
มีผู้ช่วยได้ครับผม
กล้องมือถือแค่นี้ต้องมีผู้ช่วย
ปอนดีมาก
เขาช่วยเช็ดเซตชา
ไม่ได้ข่าวพี่อาร์เป็น Instagrammer ไงเราก็ต้องแบบว่าดูมุมช่วยน้องภูวินหน่อยครับผม
ใช่ แต่ละรูปต้องออกมาดี
ได้ โอ้โหนี่จังหวะมันไม่เป็นใจเลยเห็นไหมเวลาจะถ่ายรูปปุ๊บแดดลงหัวมันก็จะเป็นเงาใช่ไหมเบื่อความร้อนเว้ยต้องการความรัก
เฮ้
ปั๊ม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 
ยจดเลย
สมมติแบบเป็นเล่นแบบ react แบบจัดของแบบเพลอ
เผลอเออทำเผลอทำเผลอ
มุมสูงดีกว่ามุมสูงดีกว่า
ทำแบบฮะเงี้ยฮะเหรอเธอเหรอ
สูงแค่ไหนครับ
ไม่ถึงภูวิน
มุมสูง
ไปแบ็คกล้องนะ
นี่ไง
เออ
คนนี้เขาเป๊ะ
สวยมากพี่
เอ
อะไร
อสักพักเป็นรอยฟันเพราะว่าเป็นของปลอม
เฮ้ยดีนะ
ดีดีดีเฮ้ยเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยได้เออ
ถ้าผ่านครับผม
ถ้าผ่านแต่ตากล้องจะถ่ายผ่านหรือเปล่า
น่าสิ
อย่ารับ
ได้น่ารักน่ารักน่ารักเลยน่ารักเลยเอาซื้อแล้วในการที่เราจะมาปิกนิกกันนะครับผมถ้าเกิดจะทำให้มันครบสูตรก็คือเราต้องมีเกมให้เล่นกันด้วยนะซึ่งเกมที่พี่เตรียมมาวันนี้นะครับผมก็คือเกมภาพปริศนานั่นเองพี่จะมีภาพปริศนามาให้ซึ่งภาพปริศนาที่พี่เตรียมมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาพปริศนาที่มาจากศิลปินที่มีนามปากกาว่าดูดอฟคือเขาจะลงภาพปริศนาไว้ให้ชาวเน็ตเนี่ยมาหาสิ่งที่เขาต้องการให้หาในภาพนั้นนะครับผมซึ่งพี่จะเอาเกมนี้มาให้น้องๆเล่นแต่ว่าก่อนที่น้องจะไปหาภาพปริศนานั้นได้นะครับผมน้องต้องทำตามที่พี่สั่งสมมติพี่จะสั่งให้หอมแก้มกันปุ๊บน้องก็ต้องหอมแก้มกันก่อนแล้วน้องเข้าไปหาภาพ
น่ารักเลยน่ารักเลย แล้วเรามีเกมใช่ปิกนิกเกมใช่ ภาพปริศนาเลยนะเล่นปิกนิกนะ มันอย่ามาดึงนะ
ใครไปหาปุ๊บเจอภาพแล้วเราก็วงใครวงก่อนก็คือเป็นผู้ชนะไปเกมนี้จับเวลานะ
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับภาพแรกมาแล้วนะครับภาพนี้นะฮะเป็นภาพหอยทากล้านตัวซึ่งในหอยทากนั้นนะครับผมจะมีรูปหัวใจอยู่เพียงหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นน้อง
ฮะ
โอ้
ไหนไหนโอ้โหตายแล้ว
สองคนต้องหาหัวใจในภาพนี้ให้เจอใครหาเจอก่อนชนะรู้เรื่องนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปหาครับน้องทั้งสองคนต้องปั่นจิ้งหรีด5รอบ
เจอเฉยเลยปังเจอแล้ว
โอ้โห
นะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
3 2 ไป
หาธรรมดายังหาไม่เจอเมื่อกี้นะ
ไปหา
โอ้ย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 
หัวใจหัวใจ
เซเซ
โอ้เห็น
หัวใจ
เป็นไรไหมเนี่ย
หามา
เรามองแต่แบบข้างล่างๆ
โอ้โหนี่หายากเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
เร็วๆนะพี่รออยู่นะ
ปอนเจอแน่เลยสตรอเบอรี่จิ้มโยเกิร์ตนะแก
<laughs> เออน่ากินอ่ะ
เจอหัวใจไหม
ไม่เจอแป๊บนึงอะพี่
ปอนเจอปะ
ไม่เจอกันแล้วนะ
หาเจอ
มุงนี่ได้ไหม
นี่เห็นไหม
มุงนี่ได้ไหม
เฮ
แก้
ย
ทำมาเป็น
เราวาดเองได้ไหมครับหัวใจเนี่ย
เออวาดเองแล้วอ่ะ
เจอแล้วครับผมนี่
เฮ้ยปอนเจอ
ว่าเห็นไหมฉันว่าแล้วปอนต้องเจอ
รอบที่หนึ่งปอนชนะ
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลืออีก4ภาพ
ภาพต่อไปขอเชิญภาพเลยครับให้น้องดูก่อนว่าภาพนี้คืออะไร
แมวครับผม
แมวนะฮะภาพนี้มีแมวอีกล้านตัวนะครับผม
หาอะไรหมวกเหรอ
จงหา
ถึง กระต่าย
กระต่ายในกลุ่มน้องแมวหากระต่ายมีกระต่ายเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วกระโดดตบ10
กูไม่หาแล้วกูปวดหัว
ทีแล้วไปหากระต่าย1
โอ้ยแต่
2
อุ้ยอย่างไว
10ไป
ผมมันคือหนูนี่น่ะ
ไหนวะ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
กระต่ายต้องมีหู
เจอแล้วผมนี่ เจอแล้วผมนี่
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเร็ว เร็วมาก
งงมาก
รอบที่ 2นะครับผมปอนก็นำไปอีกแล้ว
มันรู้คำตอบแล้ววะ
เออแอบ search Google เปล่าวะเออ
phuwin เอาแว่นตาไหม หรือว่าคอนแทคเลนส์
อ่อนให้พี่เขาก่อน
น้องบอก น้องใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้ว
แม่คราวที่แล้ว
ดึง
เอา
เขา
ดึงดึงดึงนะดึงดึงนะ
จับมือกันอีกแล้ว
ตลอดเลยนะคนนี้นะ
คราวที่แล้วที่เราโรงเรียนเขาก็อยู่ทีมพี่แล้วเขาก็แพ้
เออใช่
ผมก็อ่อนให้เขาก่อนอีก3ข้อผมก็นะ3คะแนน
เราดูตาต่อไปก็เป็นเราแล้วนะ
ครับผม
โอเคขอโจทย์ข้อต่อไปครับรูปนี้คืออะไรครับน้องๆ
ไอศครีมครับ
รูปนี้มีไอศครีมเยอะแยะมากมายแต่หนึ่งในไอศครีมนั้นจะมี
อมยิ้ม
อมยิ้มซ่อนอยู่
กูไม่หาแล้วกูเหนื่อยอะมึง
แต่ก่อนที่จะไปหาอมยิ้ม
อยากหาแต่ยังหาไม่
ตาลายอะ
ในภาพไอศครีมน้องทั้งสองคนต้องปั่นจิ้งหรีด10
เจอ
ครั้ง
โอ้โห
กูเลิกเล่น
10 ครั้ง10 ครั้งปฏิบัติ
ไม่เล่นเพราะไอ้ปั่นจิ้งหรีดนี่แหละเวียนหัวก่อน
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยภูวินยืนแบบ
อย่าล้มนะอย่าล้มนะอย่าล้มนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาช่วยเพื่อนก่อน
เอาเรียกใหญ่เหมือนกันนะ
อมยิ้มอะครับอมยิ้ม
มันก็อมยิ้มหมด
แกมันเล็กไปอ่ะ
นี่ป่ะ
ลูกยิ้มใช่ไหมครับ
ไอ้ไม่ใช่นี่มันหลอด
อมยิ้มอมยิ้ม
อมยิ้มที่มันก็อมยิ้มหมดป่ะ
อมยิ้มแบบอีกมันกลมๆที่เราอมจริงๆ
เป็นขดๆหรอ
เจอแล้วครับผม
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
แกใครจะเห็นว่ามันคืออมยิ้มมาก
อะไรครับเนี่ยทำไมวันนี้คุณ top form จัง
แน่นอนอยู่แล้วครับวันนี้ผมมาเพื่อมาชนะครับ ให้ผมเงียบๆตอนแรกไม่ใช่อะไรครับตั้งสมาธิว่ามาเล่นเกมอยู่ครับ
อ๋อ
อ่า
โอเค
วันนี้ top form แปลกๆ
ซึ่งทำไมปอนเห็นแบบไวจังวะ
ยังไงเรา
เออ
ยังไงเรายังไง
ให้เขาชนะสักวันหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
3 รูปผ่านไปแล้วนะภาพนี้บอกเลยว่ายากยากมากภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับสัตว์ทะเลก่อนไปหารูปนะครับลูกครับน้องทั้งสองคนต้องกระโดดตบ15
กูยังไม่เจอสักรูปเลยจ้ะ 0-0 คะแนนจ้ะ
ครั้งแต่ว่าเป็นการกระโดดตบคู่ก็คือเราจะไม่ทำอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้อย่างนี้เข้าหากันเข้าหากันก่อนไปหารูปนะครับรูปนี้เป็นรูปของปลาหมึกนะฮะให้ไปหาปลาในปลาหมึกรู้จักปลาไหมครับ
คนเหนื่อยสุดเลยอาม
รู้จักครับ
รู้จักครับผม
แล้วมันปลาแบบไหนอะ
ปลาอยู่บนไหนครับ
ปลาอยู่บนฟ้า
บนฟ้า
แต่นี่แต่ปลาอยู่ในปลาหมึกอีกทีหนึ่งนะพร้อมนะครับ
โอ้
เมื่อกี้ฉันยังไม่เห็นเลย
พร้อมครับ
1 2 3 1
มึงถ้ามันตลกอะ
เฮ้ย หาปลาหาปลา
อ่ะไม่ค่อยเหนื่อย แกปลามันสีใดก่อนอะ
เนี่ยหางปลาวะไม่ใช่
ผมว่าผมเจอแล้วอันนี้เปล่าวะ
ใช่เปล่าวะ อ่ะเขาดู
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเจออีกแล้ว
โห
ไหนอะ
โอเค
ยอม
นี่ไง
แก
ครับวันนี้ยอมครับ
ใครจะเห็น
วันนี้ยอมครับผม
จริงๆตอนนี้คะแนนก็ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์นะครับ
ทำไมปอนเห็นน่ะ
กูว่ารู้คำตอบ
นะฮะก็รู้อยู่ว่าใครแพ้ชนะแต่ว่าเกมพี่ยังไม่จบพี่ยังมีอีกหนึ่งภาพเป็นภาพสุดท้ายนะภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับช้างแต่ว่าในช้าง
เออ กูชอบช้างใส่หมวก
มันจะมีรูปหัวใจอยู่ไงล่ะเราสองคนต้องไปตามหาหัวใจให้
อีกแล้วแกมันต้องเป็นหัวใจแบบ
นะ
เจอ
ตามหา
เอา
ครับ
หัวใจเอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วไวตลอดคนนี้ไวตลอด
อีกแล้ว
จริง แก
เอาอีกแล้ว
ในก็คือแบบเป็นปอนไงแต่ในชีวิตจริงคือภูวินงา
เอาอีกแล้ว ก่อนที่จะไปหารูปหัวใจในช้างนะครับน้องต้อง
เนี่ย
tricep dip นะครับผม10 ทีก่อนแล้วค่อยไปหา
ไตรเซป คุณพระ
แต่ว่าตอนนี้แดดมันเริ่มลงอากาศมันร้อนๆไหมครับ
มึงอย่างเงี้ยแล้วก็ลง
ครับผมอากาศ
ใช่ใช
มาอีกแล้ว
มันร้อนๆนะร้อนๆต้องทำยังไง
่
กูเลิกเล่นแล้ว
เหรอครับช่วงนี้
เกมนี้ปล่อยฟาว
ร้อนต้องอาบน้ำครับผม
ไม่ได้เลยนะคนนี้นะไม่ได้เลยนะ
เอ้
เกลียดซาวอ่ะ
ย
โชว์สิครับ
ซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อย
ไหนคุณโชว์กล้ามของคุณบ้างสิครับไหนโชว์
ไม่มี
เบ่งกล้ามหน่อยเบ่งกล้ามหน่อย
ไม่มี
เอ้ย
เออ เออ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 
เขินนะ
พร้อมแล้วนะฮะ10
เออ
ทีนะครับ
ครับ
1 2 3ปฏิบัติ
โอ้โห ปวดแขนแทนอะ
ไปหาหัวใจในช้าง
เสื้อหนูเว้ามากนะ
เออทั้งคู่ว้าย เจอไหมอะ
เฮ้ย
ไหนวะแก
เฮ้ยเฮ้ย
ใครเจอ
เล็กมาก
เก่ง
เจอ
เฮ้ย
พอเป็นหัวใจแล้วเลยหาเจอ
อาจ้า อาจ้า
จะกระจี้เลย
ต้องบอกเลยนะครับผมว่าวันนี้นะฮะรายการ Armshare เป็นเทปที่ผมสบายมากเพราะผมไม่ต้องไปแข่งขัน
ใช่ใช่
กับแขกรับเชิญนะมีหน้าที่สั่งอย่างเดียวนะครับแล้วผมก็ไม่โดนลงโทษด้วยเพราะผมได้เล่นเกมแต่วันนี้มีคนถูกทำโทษนะเพราะว่าแพ้เกมก็คือphuwinนั่นเองนะ
ยืนอยู่ที่ร่มด้วย ใครจะหาเจอวะ
บทลงโทษของเราก็คือให้ผู้ที่ชนะนะครับผมแต่งหน้าผู้แพ้นะครับผมเป็นหมีแพนด้า
เอาแหละ
ได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
นี่สงสารแล้วนะเพราะว่าเรามาจากหมีภูถ้าเกิดจะให้แต่งเป็นหมีภูเราจะต้องหน้าเหลืองนะเราจะต้องหน้าเหลืองนะอันนี้สงสารแล้ว
เหลืองแล้วตาดำนะโอ้ตาย โอ้
เอาจะแต่งยังไงก็ได้เอาแล้วแต่ความรักเท่าที่มีให้น้อง
ย
เฮ้ยรักมากก็แต่งมากกันเดี๋ยวแปะเอาไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบา โอ้ แกดูชิงร้อยชิงล้านดูเหรอ
รู้เรื่อง
แก
โอ้ยตายแล้วเหมือนแบบลูกเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะ
แกแต่น้องยังน่ารักอยู่นะ
โอ้ดูดิดิ โอ้ยตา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 ย
ถ่ายรูปนะครับหมีตัวนี้น่ารักจังเลยหยิกแก้มหมีหน่อยดิ
สงสารน้องอะ เหมือนเด็กอ่ะเหมือนเด็กโดนแกล้งอ่ะ
เอ้
โอ้
ยมันเห็นตาขาวphuwinหลับตาหน่อยphuwinหลับตาเล่นแบบหลับตาหน่อย
ย
ไม่แบบหลับตาแบบหลับตาปีไปเลยจะได้ดูดำๆ
โอ้ย
หลับตาปีไปเลยจะได้ดูดำๆ
คืออะไรอ่ะ
เค้ก
อ๋อวันเกิดทำไมวันเกิดปางกูโกรธนะเพราะหน้ากูเป็นแพนด้าแล้วนะ
หลับตาปีไปเลยนะ ได้ปอนยิ้มยิ้มปอนยิ้มphuwin หลับตาไว้
แค่เหมือน
แก
หนึ่งสอง
แฟนว่ะ
โอ
สาม
้
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to
you
แล้วหน้า
you.
แพนด้า
Happy birthday, Happy birthday,
เขินหน้าตัวเองนี่แหละ
Happy birthday to you.
เย้
เฮ้ยโคตรเนียนเลยอันเนี้ยเพราะว่าแบบเป็นแพนด้าเราก็ต้อง
อันนี้ใช้ได้เลยนะ งงเลยนะ ขอบคุณครับ
หรือว่าเขาเซ็ตไว้แล้วว่าต้องแพ
เสร็จไว้แล้วต้องแพ
เค้กยังไม่มีเทียนพ้อช่วงนี้มันเป่าไม่ได้แต่ว่าพี่อยากให้มันสมจริงเดี๋ยวพี่เสกเทียนให้ขอเทียนลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผม
้
โอ้
เจียน
ขอ
โหเต็ม
ทิพย์ว่ะ
ไฟเป็นวู้อย่างนี้เลย
ที่
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นะ วันเกิดน้องจะได้ดูยิ่งใหญ่นะครับขอให้มีคำขึ้นต้นด้วยนะว่า Happy Birthday นะครับผม
นี่
โอ้โห
มึงเทียนใหญ่มากนึกว่าเทียนพรรษา
ไฟมา โอเคเทียนย่อขนาดลงมาครับเอาเหลือแค่นี้โอเค
ปางเอาเทียนออกไปหน่อยดิอ๋อย่อแล้วโอเค
ยอยอ
มันกดชิปแล้วย่อลงอะ
เป่าลมครับเป่าเบาๆเป่าหลอก
อ่าโอเค
อธิษฐานอธิษฐานปีนี้เอาอะไรบ้างอธิษฐานเลย
เมืองทิพย์ นะน้องนะ
นั่น
ครับ
โอเคได้
โอเคเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยอ่ะพี่ปอนอวยพรภูวินหน่อยวันเกิดปีนี้
ได้ครับยังไงวันเกิดปีนี้น้องอายุครบ18แล้วเนาะก็ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
โอ้ย 18 แล้ว
ใช
ยังไงเราก็ต้องทำงานด้วยกันเป็น
่
partner ด้วยกัน
แป๊บนึงครบ18แล้วมันทำไม
ก็18ปีไงโตขึ้นอีก1ปีแล้ว
เออ
โตขึ้นอีก1ปีแล้วไงเนี่ยเป็นแพนด้าอะไรตอนนี้ ผมก็เป็น partner ทำงานด้วยกันเป็นนานๆครับผม
ครับ
เออ
น้อง18ห่างกับกู12ปี โลกมันไม่ยุติธรรม อยากได้อะไรไหมวันเกิดปีนี้ขออะไรไว้
ขอแค่ความสุขครับผม
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
อวยพรบ้างดีกว่านะก็18ปีแล้วเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับผมก็อยากจะให้น้องเนี่ยเติบโตนะครับผมเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีงานในวงการที่ดีๆแบบนี้เรื่อยๆไปขอให้แฟนคลับรักทั้งน้องภูวินแล้วก็น้องปอนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ Happy Birthday ครับ
ครับ
ขอบคุณครับแล้วขอพี่อาร์มเอาผมมาออกรายการอีกนะ
ครับ
อ่
ครับ
ได้
า
พี่จะได้คิดไว้ว่ารอบหน้าจะทาหน้าเป็นอะไรดี วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ pre birthday birthday ล่วงหน้าเพราะว่าน้องภูวินเกิดวันที่ 5 วันนี้เราถ่ายทำกันวันที่ 2 นะครับโอเคนะวันนี้ก็สนุกสนานมากๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณดัชชี่
เหมือนเพิ่งถ่ายมาเลยเนาะ
0% Fat สูตรใหม่ Block and Burn นะครับอย่าลืมไปหาซื้อมาทานกันนะครับผมจะได้ทั้งความอร่อยแล้วก็สุขภาพดีด้วยครับและที่สำคัญวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยครับน้องภูวินแล้วก็น้องปอนขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ เดี๋ยววันหลังชวนมาใหม่นะฮะฝากทุกๆคนนะครับติดตาม Armshare ด้วยนะฮะทุกวันพุธเว้นพุธนะครับหรือว่าถ้าเกิดมี Armshare Special นะครับก็จะได้ดูกันบ่อยๆ มากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับผมและที่สำคัญนะอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe นะครับ YouTube Channel GMMTV นะครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันนะฮะวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบา
สวัสดีครับมันติดสเปรย์
ยสวัสดีครับ
นั่นไง
เนี่ยก็ยกหน่อยแล้วค่อยวาง
อ๋อติดสเปรย์เขาเซ็ตผมไว้ไง
อะไร ไม่เอา
โอ้ยดูดิ เด็กปะ
กูถ่ายรายการมา70กว่าเทปไม่มีใครชมน่ารักน้องใส่ที่คาดผมเฮ้ยน่ารักว่ะตากล้อง
โอ้ น่ารักอ่ะ
แล้วตากล้องงงมาก
พร้อมไหมครับภูวิน
มันน่ารักจริงๆนะภูวินอะ
เออแบบมันเหมือนเด็กอ่ะ
ภูวินน่ารักเอ้ยภูวินน่ารักไหมอ่ะปอนว่าภูวินน่ารักไหม
น้องเขาน่ารักเสมอนะครับผม
เอ้ย
เดี๋ยวเราลืมตาดิ มันไม่ได้นอนนะ
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
มันหวีดอยู่นะมันหวีดอยู่นะคือในเรื่องอ่ะปลาบนฟ้าเขาหมอกอ่ะเขาต้องแบบรุกไง
เออ ใช่
แต่ว่าอันนี้อะ
ภูวินนะจ๊ะ
ภูวินนะภูวินนะเอะอะมือถึง
เออ
นะถึงเนื้อถึงตัวปะโถเอ้ยให้เอะอะพี่เขาถอดเสื้อเอะอะดึงแขน หน้าชัดหลังแฟน
<laughs>
อ่ะแต่ว่าที่เราบอกว่าปอนหาไวอ่ะ
อืม
คือเซตนะ
เราว่าเซฟแกฉันยัง
เออคือ แก ว่าคือมันหาไวมากไวจนแบบเฮ้ยทำไมไวขนาดนั้นจนแบบอ่ะบทลงโทษ
อันสุดท้ายน้องภูวินคงหาเองจริงๆอ่ะเออ
หาเองใช่เออเออเออแล้วก็เลยบทลงโทษเป็นหมีแพนด้าเพราะต้องหลับตา
ใช่ ใช่แต่เนียนเนียน
เนียนเนียนมากว่าเราแบบไม่รู้เรื่องเลยก็แบบหลับตา
วันเกิดเพื่อนปีหน้าไหม
ให้เพื่อนทาแพนด้าเหรออย่าเป็นกูนะคนนั้นไม่ใช่กูนะกูโกรธนะ
อ่ะเหรอ
เออเพราะว่าแบบคือเมื่อกี้ดูแล้วแบบเนียนจริงแต่ว่ารูปที่
เออ
ลง
ที่ได้มา
เป็นแพนด้า
<laughs>
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้กับ pondphuwin เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปรอไปเจอกันในมีตเจอกันทางไหนอะก็ดูกันในมีตนั่นแหละ
ก็ดูกันก็ Twitter มาบอกกันแล้วกัน
ทวิตเตอร์มาบอกกันละกันว่าหวีดได้ดูใดๆตรงนี้
<laughs> ว่าเฮ้ย เออ
โอเค
หรือไม่อาจจะเห็นคอมเมนต์ที่วิ่ง
ใช่ก็ใช่ก็เป็นพี่เพราะว่าเอิร์ธมิกที่นี่ไปพวกพี่ก็คือช่วยด้วยเน็ตกระตุกไม่ไหวคุณพี่
แต่ชื่อคือชื่อใครชื่อเพื่อ่น
แต่ว่า ชื อเพื่อนกัน <laughs> ประมาณนี้กับ pondphuwin นะจ๊ะเดี๋ยวถ้ามีรายการอะไรอีกก็จะมา react กันอีกเนาะใครที่ชอบก็อย่าลื
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันหนิงกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
มไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย